สวัสดีครับ ผมออฟ เอ็ม โอ ที Memory of Trader นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับที่เราจะคุยกันหรือเราจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองพฤติกรรมของราคาซึ่งกันและกันแบบ คอนเฟิร์ม หรือว่าจะหาวิธีเข้าแบบ Aggressive หรือว่า Conservative นะครับ ในส่วนของอ่าเราก็มาเริ่มกันที่ aud/usd เราจะเห็นเลยครับว่าในโซนตรงนี้เป็นในส่วนของ Supply แต่ Supply ตรงนี้นะครับเเขาไม่มีคุณภาพนะครับสิ่งที่ผมจะรอทำคือเป็นเป็นการ คอนเฟิร์ม แล้วก็จุดตรงนี้ Supply ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับพอมันกว้างเสร็จมันทำให้การที่ว่าเราวาง position เนี่ย มันก็จะได้น้อยลงนะครับก็ เราก็จะมาหาวิธีการบีบโซนกันนะครับผมหรือว่าก็จะเรียกว่าเป็นการ Conservative นะครับ เอ่อมันจะมีอยู่สองอย่างครับ Conservative กับ Aggressive นะครับ Conservative คือเป็นการเข้าแบบ Confirm หนึ่ง โซนไม่ดี สอง โซน กว้างเกินไปนะครับ Aggressive คือเป็นการเล่นตามเทรนนะครับแล้วก็ Imbalance หรือโซนค่อนข้างมีคุณภาพตรงนี้เราสามารถเข้าได้เลย นะครับผม เมื่อกี้เราดูที่การ time frame ของ สี่ชั่วโมงนะที่ว่าเรามองว่า supply เขาไม่มีคุณภาพเลยนะครับเราก็ drop ลงมาดูที่ time frame ของ เอ่อประมาณ ห้านาทีนะครับพอห้านาทีเนี่ย ราคาขึ้นมาหาโซนนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาขึ้นมาแบบ compression นะครับมีการเคลียร์ swing high มีการเคลียร์ swing low แล้วถ้าเราดูในส่วนของตัวแท่งเทียนเนี่ยก็จะเริ่มเกิดมี engulfing นะครับ เป็นสีดำลงมาแต่ว่าก่อนที่เขาจะเป็นสีดำลงมาก็ยังมีเป็นในส่วนของ สี turquoise ขึ้นไปก็คือมีการผลักขึ้นผลักลงผลักขึ้นผลักลงคือจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงมันก็เลยจะเกิดเป็นในลักษณะของ compression ตรงจุดนี้นะครับพอเวลาราคาเข้าโซนเสร็จนะครับ ก็เริ่มหนึ่งนะครับราคาเริ่มมีการเบรกลงมานะครับแล้วก็ทำลายในส่วนของ low ด้านซ้ายมือนะครับหรือตรงนี้เราจะมองว่าเป็น CHoCH ก็ได้แต่ถ้าเรามองตรงนี้เป็น CHoCH โอกาสที่ว่าราคาจะ pull back ขึ้นไปไหมมันมี แต่ณปัจจุบันตอนนั้นนะครับราคา เริ่มมีการ sideway ออกข้างการ sideway ออกข้างเนี่ยเกิดเป็น เอ็ม พี แอล นะครับการเกิด เอ็ม พี แอล เนี่ยให้มองด้านซ้ายมือนะครับ เอ่ออย่างต่ำเลยเนี่ยให้เขามีแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณสองจุดอันนี้คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะครับแล้วให้เขาเคลียร์แนวรับพอการเคลียร์แนวรับเนี่ยโดยปกติเนี่ย ถ้าแรงซื้อมันมีมากเออถ้าแรงขายมันมีมากจริงมันควรจะลงนะแต่อันนี้แรงซื้อก็ยังมีแต่ถ้าเราลองดูเนี่ยแรงซื้อมันน้อยราคากลับขึ้นไป test จากแนวรับตรงนี้ก็กลายเป็นแนวต้านราคากลับขึ้นไป test เป็นแนวต้านนะครับแล้วราคาถูกผลักลงนะครับพอราคาถูกผลักลงเสร็จก็ sideway ไป sideway มาอยู่ตรงช่วงนี้ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น เอ็ม พี แอล นะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับราคาก็กลับขึ้นมา test ตรง เอ็ม พี แอล แล้วราคาก็ถูกผลักลงไปแต่ก่อนที่ราคาจะถูกผลักลงไปเนี่ยราคาเขายังกลับมา test เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราถ้าเราดูเนี่ยจากตัวแท่งเทียนเนี่ยเราก็จะเห็นสัญญาเลยว่ามันก็มี engulfing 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 นะครับอยู่โดยตลอดเวลา เอ่อแล้วก็การเกิด เอ็ม พี แอล เนี่ยคือ เราอาจจะใช้อีกหนึ่ง คอนเฟิร์ม ก็ได้คือการลากฟิโบนัชชีนะครับ เราลากจาก high บนนะครับถึง low ล่าง เราก็ดูว่าในช่วงของ เอ็ม พี แอล เนี่ยนะครับ เขา เกิดในช่วงไหน ถ้าเกิดในช่วงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด แปดสิบแปด ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นโซนนะครับที่มีนัยยะสูงนะครับ ในจุดตรงนี้เราจะมองว่าเป็น premium zone นะครับ แล้วราคาขึ้นมาหานะครับโซนที่เขา confirm จาก เอ็ม พี แอล โดย Fibo อีกทีหนึ่งตรงนี้เราก็อาจจะมั่นใจได้ว่าราคาเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดในโซนของ เอ็ม พี แอล ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ออเดอร์อยู่ประมาณแถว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 นี้แหละจากที่ลงรูปไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูในส่วนของ การ bar replay เลยแล้วกันว่า เขาจะเป็นไง เพราะว่าอันนี้ผมจะสรุปเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ เป็นการเกริ่นนำนะครับ เพราะว่าถ้าเรา มาเริ่มโดยที่ว่าเรามาดู การ forward test หรือว่าการดู bar replay ไปเลยเนี่ย มันอาจจะ ไม่ค่อยดีนะ ก็คืออาจจะแบบ ไม่เข้าใจนะในในในมุมมองส่วนตัวของผม โอเคอ่าตอนนี้นะครับ ราคาก็เริ่มเข้าโซน นะครับผม พอราคาเข้าโซนเสร็จอ่าลองดูนะครับ เขาเกิด compression นะครับ ไอโซนด้านนี้ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะว่านี้มันเป็นการ confirm โซนจากครั้งล่าสุดที่ราคามันลงไปแล้ว นะครับอ่าราคาก็เริ่มมาเคลียร์นะครับ เริ่มมาเคลียร์ low นะครับ แล้วราคาก็ เริ่มจะกลับไป test นะครับ กลับไป test high high เก่าก็คือจาก แนวรับก็กลายเป็นแนวต้านนะครับ ราคาว่าไม่สามารถไปถึง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น สามเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเวลาผมเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นด้วย มี activity อย่างอื่นด้วย เดี๋ยวต้องไปทำงานอีก โอเค ก็เกิดเป็น engulfing ราคาก็ขึ้นกลับมา test อีกนะครับผม อ่ะ จุดประมาณช่วงนี้แหละเราก็จะได้ออเดอร์กัน นะครับ โอเค ราคาก็จะไปไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ คือตรงเนี้ยเราก็อาจจะวาง stop loss ไว้ที่ประมาณช่วง เอ่อเจ็ดสิบแปด ก็ได้นะครับ เผื่อๆไว้นิดนึงนะครับผม โอเค แล้วราคาก็ลงมานะครับ คือในส่วนของเวลาราคาลงมาเนี่ย เพราะว่าเราเข้าที่ time frame เล็กเนาะ เราก็อย่าเพิ่งเอา เอส แอล ไปกันทุนเลย ผมมองว่ายังไงราคามันก็ต้องกลับขึ้นมาเกี่ยวอีก อีกรอบหนึ่งอะแหละ เพราะว่าเขาอาจจะกลับขึ้นมา test แนวต้านหรือว่าพวก supply หรือว่า เอ็ม พี แอล อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ทำให้นักลงทุนมั่นใจว่าจุดตรงนี้มันไม่ผ่านแล้วจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ที่ใช้เป็นในลักษณะของการ conservative นะครับของ เนี่ยราคาก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราพอใจตรงไหน ถ้าสมมติว่าเราเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเรามาวาง เอส แอล นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ก็ลองดูแล้วกันว่า เราจะได้ risk reward อยู่ที่ประมาณกี่ อาร์ อาร์ นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น สิบเอ็กซ์ นะครับผม ก็จะให้เร็วนิดนึง โอเคนะครับ ราคาก็ลงเป็นที่น่าสนใจนะครับ ก็จุดนี้ผมก็ได้ ที พี อย่างที่ต้องการนะครับ เนี่ยราคาก็ยังขึ้นมาเกี่ยวอยู่ อย่า อย่าคิดนะครับว่าราคาลงไปแล้วราคาจะไม่ขึ้นมานะครับ เราพยายามมองพฤติกรรมของราคาให้ ให้ขาดนะครับ โอเค เนี่ยผมก็จะได้ประมาณ ที พี ก็ประมาณช่วงนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในการ Conservative นะครับของคู่ aud usd แล้วเดี๋ยวเรามาดู Aggressive นะครับของคู่ X aud usd ซึ่งเป็นคู่ทองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำคลิปสั้นๆนะครับผมโอเคครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านครับ Good luck ครับ